เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เลิกกันไปแล้ว แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันระหว่างเก๋ไก๋สไลเดอร์และสไปซ์ เอส พี ดี ซึ่งทั้งคู่หลังจากเลิกกันก็ถูกจับตามองว่าเลิกจริงหรือแค่คอนเทนต์ สาเหตุเลิกคืออะไรทั้งคู่ก็ได้มาชี้แจงประเด็นพวกนี้ไปแล้ว ท่ามกลางชาวเน็ตบางส่วนที่เข้าใจแต่บางส่วนก็ยังแอบเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคบกัน ล่าสุดเก๋ไก๋ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เรื่องราวต่างๆในชีวิตผ่านรายการ Woody เอฟ เอ็ม ที่มีบางช่วงบางตอนเก๋ไก๋ตอบคำถามสุดฮิตที่เจอบ่อยๆว่าเลิกจริงหรือคอนเทนต์ เก๋ไก๋ตอบว่ามันเป็นอย่างนั้นก็คืออย่างนั้น เขาอาจจะเคยดูหนังแล้วตอนจบหักมุม เพราะบางทีเราทำคลิปมันมีการหักมุม เพื่อสร้างคอนเทนต์ความสนุกเขาก็เลยคิดว่าชีวิตจริงที่เราเลิกกันคือไม่ได้เลิกกันอาจเป็นการวางแผน แต่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วจริงๆ